ทำง่ายเลยครับเนี่ย ก็แค่เอาเอาห่างหากันแค่นี้ ก็ได้เสร็จมาเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็มันเหลืออยู่ใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ ต้องสังเกตด้วยนะว่ามันมีแค่ไหนเราต้องดูด้วย แล้วก็ถ้ามันมีช่องแบบนี้ก็เอาสีไหนก็ได้เลยครับ มีสองสีอ่ะจะเลือกสีไหน ถ้าเกิดไม่มีสีที่ตัวเองชอบนะครับ ก็เอาเป็นอันใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม ก็ไม่รู้ก็ได้ก็มีอีกวิธีหนึ่งสองอันรวมกันเลยอธิบายเสร็จแล้วก็อุ้ย
แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
รถถังครับ
มีทั้งหมดกี่ล้อครับ
มีทั้งหมดแปดล้อครับ
ไหนโชว์หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไม่บ๊ายบายครับ
อ๋อ ยังเหรอลูก
เปลี่ยนก่อนสวัสดีครับเมื่อกี้แค่พ่อพ่อของเราเลไปไหนนะครับขอโทษทีนะครับ
ไหน อันนี้ต่อใหม่เป็นอะไรลูก
เป็นเครื่องจักรใหม่ครับ
อ้าว ไม่ใช่รถถังแล้วเหรอ
แข็งแรงกว่าเดิมครับ
เครื่องจักรแล้วเหรอ ทำอะไรได้บ้างครับ
เป็นเครื่องจักรแล้วเอง
มันทำอะไรได้บ้างลูก
ทำได้เยอะเลยครับแต่ก็จะไม่ได้อะครับว่าทำอะไรได้มั่ง
อ้าว
จอดรถถังง่ายเลยครับทุกคนง่าย
ไหน ยกยกยิ้มโชว์ด้วย ยิ้มโชว์หน่อย
หน้าเบียแพรเลยครับ
อ้า ว <laughs> โชว์ด้านหน้าสิลูกนี่มันด้านหลัง เอ้ยอ่ะยิ้มโชว์หนึ่งสองสามโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย